คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการอธิบายตามความเข้าใจของตัวกระผมเอง ซึ่งตัวผมนั้นอยากแบ่งปันความรู้ที่ผมพอจะมีอยู่ให้ผู้ที่สนใจศึกษา หรือสงสัยในหัวข้อที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น และมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ประสบพบเจอหรือความคิดเห็นของท่าน ซึ่งถ้าเนื้อหาในส่วนใดที่ผมพูดผิดไปหรือขัดกับหลักทฤษฎีใดๆที่ได้ถูกพิสูจน์แล้ว ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากเนื้อหาที่ผมกล่าวผิดพลาดอย่างมหันต์และต้องได้รับการแก้ไข ได้โปรดชี้แนะผมในช่องคอมเมนต์ให้ทุกท่านที่เข้าชมได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบและทำความเข้าใจเจตนาของผม ขอให้สนุกและเพลิดเพลินกับเนื้อหาครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวท่อรีดในแบรนด์ Prometheus รุ่น Krytac Special Edition นะครับ ซึ่งราคาของตัวท่อรีดนี้ที่อยู่ในไทยจะหาได้ประมาณ 2,200 บวกลบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูทีละจุดว่าดีไซน์ของท่อรีดตัวนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ไปดูกันครับ ตัวท่อรีดรุ่นนี้จะมีจุดต่างจากท่อรีด Prometheus เวอร์ชันปกติ ที่สังเกตได้ชัดเจนคือมีร่องโอริง3ร่อง แล้วก็ช่อง hop ที่ใหญ่กว่าปกตินั่นเองครับ หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงคือคุณภาพผิวนั่นเอง ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของท่อในนะครับ มาดูที่ความหยาบผิวกันก่อน จากที่ผมส่องดูผ่านช่อง hop เนี่ยผมมองไม่เห็นเงาสะท้อนจากสะพานช่อง hop เลยครับ แต่ผิวไม่เงาก็ใช่ว่าจะแย่ครับ ถ้าผิวไม่เงาแต่ความตรงและความสม่ำเสมอของผิวดี ประสิทธิภาพการทำงานก็ดีในระดับหนึ่งแล้วครับ ทีนี้เรามาดูความตรงของผิวข้างในท่อกันบ้าง จากที่ผมส่องดูก่อนหน้านี้ ความตรงและความสม่ำเสมอของท่อทำออกมาได้ดีเลยครับ ไม่มีริ้วหรือว่าลูกระนาดที่เกิดขึ้นจากคุณภาพการผลิตเลยครับผม หัวข้อต่อไปเรามาดูที่ช่อง hop ของท่อกันนะครับ จากที่ผมสังเกตดูเนี่ยขนาดของมันเนี่ยกว้างใช้ได้เลย ก็เรียกได้ว่ารองรับรูปแบบของยาง hop ได้หลากหลายมากๆ แล้วก็ส่วนที่ผมชอบที่สุดคือการเก็บงานข้างในครับ มุมคมข้างในเนี่ยถูกลบคมมาเรียบร้อยมากๆ ซึ่งในส่วนนี้มันช่วยลดโอกาสในการที่มุมคมของท่อเนี่ยมันจะไปบาดลูก BB ขณะที่เรายิงได้นั่นเอง ซึ่งในบางเคสสำหรับท่อแบรนด์อื่นเนี่ยความคมตรงส่วนนี้มันมีคีบคมออกมามากๆจนมันกดลูก BB ไม่ให้ไหลผ่านตรงช่อง hop นี้ไปได้เลยครับ มาดู taper ปลายท่อกันนะครับ ดีไซน์ส่วนนี้เนี่ยจะช่วยลดผลกระทบของปริมาณลมที่มากเกินความจำเป็น แล้วก็ลดโอกาสที่ลูกเนี่ยจะถูกลมจากปืนที่พัดตามหลังมาเนี่ยพัดปลิวหลังจากลูกวิ่งพ้นท่อครับ ซึ่งในท่อตัวนี้ทำออกมาได้ดีเลยครับ พูดได้ว่าทำมาลึกกว่าท่อหลาย ๆ แบรนด์เลยครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ส่งผลกับประสิทธิภาพการทำงานมาก ๆ นั่นก็คือร่องโอริงปลายท่อครับ ซึ่งท่อรุ่นนี้เขาจัดมาให้ถึง 3 ร่องเลยทีเดียว ข้อดีของมันคือ พอเราใส่โอริงเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยประคองท่อในไม่ให้สั่นตอนเรายิงครับ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยผมต้องพูดเลยว่ามันไม่น่าคุ้มกับข้อดีเท่าไหร่ เพราะว่าการกลึงร่องโอริงเนี่ยจะทำให้เนื้อวัสดุถูกกดจากด้านนอก ตอนผลิตทำให้เกิดลูกระนาดที่ผิวท่อด้านในถึง 3 ลูก ถ้าเราสังเกตจากภาพที่ผมเอามาแปะนะครับ จะเห็นเป็นวงๆ3วง ซึ่ง ตรงร่องลูกระนาดตรงเนี้ย มันก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องสุ่มเอานะครับ บางท่อก็มีผลกระทบมาก บางท่อก็มีผลกระทบน้อย ในเคสแย่ที่สุดที่ผมเคยเจอเนี่ย ตรงลูกระนาดตรงนี้แหละ มันทำให้ช่องตรงส่วนนั้นนะขนาดมันเล็กกว่าลูก BB จน มันบีบลูก BB ให้มันต้องเสียดสีเพื่อที่จะวิ่งพ้นตรงส่วนนั้นไปเลยครับ อันนี้ทำให้กลุ่มของเราเนี่ยแย่ไปเลย แล้วก็เล่นไปสักพักเนี่ย เศษของลูกเนี่ยมันจะพอกขึ้นเรื่อยๆ จนกลุ่มเราแตกกระจายเลยครับผม หลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็มาสรุปข้อดีข้อเสียเป็นข้อๆกันนะครับ ข้อดีข้อแรกก็คือผิวท่อข้างในเนี่ยตรงไม่มีลูกระนาดจากการผลิตเลย อันนี้ไม่นับจากร่องโอลิงนะครับ แล้วก็มีร่องโอลิงที่ออกแบบมาเพื่อลดการสั่นตอนยิง มีการทำ taper ปลายท่อมาลึกพอสมควรนะครับ การเก็บรายละเอียดลบคมภายในเนี่ยทำมาดีมากนะครับ มีการลบคมตามช่อง hop เรียบร้อย แล้วก็ช่อง hop มีขนาดใหญ่ วัสดุทำมาจากสแตนเลส แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับ แล้วก็ไม่เป็นสนิม ข้อเสียของสแตนเลสอย่างหนึ่งก็คือ มีแรงเสียดทานที่สูงกว่านะครับ ถ้าเทียบกับวัสดุทองเหลือง แล้วก็มีข้อเสียนะครับ ก็คือลูกระนาดที่เกิดขึ้นจากร่องโอลิง3ลูกนะครับ ซึ่งลูกระนาดตรงนี้มันก็ขนาดใหญ่พอสมควร ผมต้องบอกเลยว่าการแลบนี้ก็ไม่ทำให้ลูกระนาดตรงนี้หายไปนะครับ ก็จะช่วยแค่ลดผลกระทบนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือผิวข้างในที่ค่อนข้างหยาบครับ ก็สังเกตได้จากความเงาของผิวนะครับ หลังจากเราวิเคราะห์ดีไซน์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาทดสอบการใช้งานจริงดีกว่าครับ การทดสอบของผมเนี่ยทำในพื้นที่ปิดระยะการทดสอบ 10 เมตร ใช้ลูก 0.25 กรัม ของ ยี่ห้อ NSP นะครับ ของคนไทยเอง อันยี่ห้อนี้ผมชอบมาก ปืนที่ใช้ทดสอบเนี่ยเป็นปืนรุ่น ICS CXP 16L ทำการปรับแต่ง Air Seal มาเรียบร้อย ระหว่างการทดสอบเนี่ยผมก็เห็นว่ากลุ่มมันก็โอเคนะ จากการทดสอบเนี่ยกลุ่มเฉลี่ยขนาดของกลุ่มแนวนอนอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร แล้วก็ขนาดของกลุ่มแนวตั้งเฉลี่ยอยู่ที่ 23 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมีพื้นที่กว้างคูณยาวอยู่ที่ประมาณ 702 ตารางมิลลิเมตร สำหรับความเห็นผมก็เรียกได้ว่าแคบใช้งานได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของท่อหลังจากแลบกันบ้างนะครับ หลังจากแลบแล้วเนี่ยผิวมันก็จะเงาขึ้นนะครับ เนื่องจากมันเรียบขึ้นทำให้การสะท้อนแสงในแนวตรง หรือว่าแนวเดิมที่แสงวิ่งมาเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้เราเห็นเงาชัดขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการใช้งานท่อหลังจากแลบกันบ้างดีกว่าครับ การทดสอบครั้งหลังเนี่ยที่มีเลเซอร์เนี่ยเพราะว่า อยู่ๆผมก็คิดได้ว่าถ้าผมติดเลเซอร์ให้คนดูเห็นเนี่ยว่าการเล็งของผมเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนยังไงมั่ง มันก็จะช่วยให้คนดูเนี่ยเข้าใจความแปรปรวนในการทดสอบได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ ผมลืมบอกตัวแปร ไปในตอนแรกก็คือผมใช้ขาทรายแล้วก็ระดับน้ำในการตั้งปืนก่อนยิงด้วย เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการทดสอบครับว่าตัวแปรที่รบกวนการทดสอบเนี่ยมันจะ เหลือตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้น้อยมากที่สุดนั่นเองครับ จากการทดสอบท่อหลังแลบเนี่ยพบว่ากลุ่มแนวนอนขนาดเหลือ 26 มิลลิเมตรหรือว่าแคบลงไป 14% ขนาดแนวตั้งเหลือ 21 มิลลิเมตรแคบลงไป 7.8% ขนาดของกลุ่มคำนวณจากความกว้างคูณความยาวเฉลี่ยเหลืออยู่ 555 ตารางมิลลิเมตรแคบลงไป 20.8% นะครับ ภาพนี้ผมเอามาให้ดูนะครับเพื่อเปรียบเทียบว่ากลุ่มก่อนแลบกับหลังแลบมันต่างกัน ยังไงมั่ง โดย 2 ภาพด้านซ้ายจะเป็นกลุ่มก่อนแลบส่วน 2 ภาพด้านขวาจะเป็นกลุ่มหลังจากแลบครับผม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าท่อรีดเนี่ยเราสามารถไปอัปเกรด modify อะไรมันได้มั่ง ถ้าคุณมีท่อรีดที่คุณภาพดีอยู่แล้ว ผิวข้างในไม่เป็นลูกระนาดเรียบตรงสม่ำเสมอ แต่ว่าผิวเนี่ยยังไม่เงาหรือว่าความหยาบผิวเนี่ยยังเยอะอยู่ คุณสามารถส่งมาแลบกับผมได้ ผิวของท่อหลังจากแลบแล้วเนี่ยมันจะเรียบแบบเรียบมากๆทำให้มันเงา แล้วผิวที่เรียบขนาดนี้เนี่ยมันจะลดโอกาสที่ผิวท่อจะไปรบกวนการเคลื่อนที่ หรือว่าการสปินของลูกตอนอยู่ในท่อรีดเนี่ยได้มาก ช่วยให้กลุ่มของเราดีขึ้นนั่นเองครับ ถ้าคุณอยากให้ปืนของคุณ FPS มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องเพิ่มสปริง อยากลดผลกระทบจากการเซตอัตราส่วนลมที่ต่ำกว่าสมควร อยากให้ยาง hop ของคุณสามารถยกได้ทั้งลูกหนักและลูกเบา R-Hop ของเราช่วยได้ครับ ซึ่ง R-Hop ของเราไม่ใช่การติดตั้งแบบถาวร สามารถปรับแต่งเปลี่ยนแปลง หรือว่าเปลี่ยนยางไปเลยก็ได้ แพดเก่าพังจะเปลี่ยนแพดใหม่ลงก็ได้ ถ้าเราเล่นในสภาพอากาศเปิด มีลมรบกวนมากๆ Aerodapter สามารถลดผลกระทบส่วนนี้ได้ ติดตั้งได้ง่าย แถมยังลดโอกาสที่ลูกจะปลิวหลังจากวิ่งพ้นท่อรีดแล้วด้วย ถ้าสนใจสามารถทักมาได้ที่เพจ Airsoft Wrapping Thailand
ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาต่อๆไปนะครับ